เรานั่นน่ะ
เนี่ย
เออ จับของให้น้อง
เนาะ
อืม
เชื่อที่
เออนั่นแหละ
ลูกชาย ลูกชายคนที่สอง
เออนั่นแหละกำลังกินนะพอดีเลย
ลูกชายคนที่สองเอาขนมเอาปลาเอาอะไรมาให้เยอะเลย
อืม
ยายหลงดีใจมากเอาผักหวานมาให้แกง
เอาผักหวานมาให้แกงซะหน่อย อืม
นี่ผักหวาน
อืม ให้กินได้ตอนเป็นหรือเปล่า
ปลาย่าง
อืม
ไม่รู้เดี๋ยวนี้
นมยายหลงชอบใจนั่งกิน
อืม
นั่งกินเพลินเลย
เยี่ยมแล้วเยี่ยมแล้ว
<laughs> ชอบกินกินเก่งนะยายหลง อืมอืม
อายุเราก็ยืนอย่างนี้ตัวเนี่ย
อืม
อืม
ลุงแหวงเราก็จะได้บุญอยู่กันด้วย
ว่าไปแม่อาทิตย์ ว่าไปแม่เถอะนะ
เออ
ว่าไปแม่
เอาให้อายุยืนๆเด้อ
ให้พร
ได้ยินบ่
ให้พรลูกชายแหน่
เออให้พรด้วยน่ะ
แต่พอเนี่ย
อืม
ติดกิน
ให้พร
ได้ยิน
ไปแล้ว
ลูกชายในจิตใจของเขาใด
บ่
บ่ปากเลย
อืม
ไม่มีเวลา
บ่คือเก่าอยู่น่ะ
เออบ่คือเก่า
เป็นสลึมสลืออัน
เออ
ใจเหยียบเสือ
แล้วอันผิวคล้ำลงกว่าเก่าพุ่นนั่นน่ะ
เออก็คือเอากระเฒ่าลงทุกมื้อเนาะ
เนาะ เมียยายสีก็แฮงคักด้วย
เออ
มีสีเป็นได้เลย
ย่างบ่ได้เลยอยู่น่ะ